เราต้องไม่มูอย่างเดียวนะคะ ต้องพยายามแสวงหาความรู้นะคะ ไปด้วยนะคะ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะ โลกนี้อ่ามันมีอะไรที่แบบก้าวหน้าแล้วเรายังแบบตามไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องพยายามเหมือนกับพี่มิ้นเองพี่มิ้นก็ปิดตัวกับการเรียนอะไรสิ่งต่างๆเนาะเราขยาดขาดเราขยาดกลัวมากกับการเรียนนะคะ แล้วก็เหมือนกับ มักจะมีฝันร้ายบ่อยๆอะนะคะ เกี่ยวกับการเรียนอะว่าสอบไม่ทันสอบตกสอบไม่ผ่านอะไรแบบประมาณเนี้ยเลยแบบไม่ชอบเรียนไม่อยากศึกษาอะไร ในศึกษาเทคโนโลยีศึกษาการตัดต่อหรืออะไรแบบโอ้เรารู้สึกแบบไม่ไม่ไอ้นี่นะคะ ก็เพิ่งมาแบบกระตือรือร้นเพิ่งมาตื่นตัวในการที่จะแบบเออต้องเปิดใจแล้วแหละอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เนี่ยเพิ่งมาแบบปีนี้ปิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือก็ต้อง นะจัดกับเขาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องอ่านหนังสือต้องศึกษานะคะ <coughs> สิ่งสิ่งนี้นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นน่ะนะคะ สอนเสมอเลยนะคะ ว่าเออต้องอย่าลืมนะ ต้องอย่าถดถอยนะคะ แล้วก็แบบบางทีแล้วมันจะช่วยเรื่องของการปฏิบัติด้วย บางทีเราคิดว่าแบบปฏิบัติอย่างเดียวบุญอย่างเดียวนะคะ มันไม่พอหรอกนะคะ มันคือถ้าเรายังต้องอาศัยอยู่ในทางโลกโลกขนาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระนะท่านเอ่อก็ยังต้องศึกษาหาความรู้ทางโลกโลกเลยนะคะ ก็เหมือนกับเพื่อประดับความรู้แล้วบางทีเนี่ยท่านไปสอน เอ่อตามคอร์สตามอะไรไปไปสอนคนที่เขามีความรู้ ท่านจะได้อ้างอิงความรู้นั้นๆอ่าไปสอนวิศวะอย่างเงี้ยไปสอนหมออย่างเงี้ยอ่าท่านก็จะได้อ้างอิงในสิ่งที่เขาสนใจเทียบเคียงกับธรรมะอุปมาอุปไมยอะไรแบบนี้ท่านก็บอกว่ามันก็ทำให้เป็นประโยชน์กับท่านในการในการเผยแผ่ธรรมะด้วยนะคะแบบเนี้ยเออพี่มินก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็เอ่อของเราส่วนของเราเป็นสายมูด้วยนะคะก็ต้องนะคะมูแล้วก็มีความรู้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยบุญเนี่ยมันจะเอื้อให้ทั้งความรู้และการมูเตลูของเราเนี่ยนะคะมันก็จะได้ประสบความสำเร็จมันจะได้ช่วยเปิดโอกาสช่องทางอ่าสมมติโอกาสมามูมาแล้วบุญส่งผลเอ๊ะเหมือนกับมูมาแล้วนะคะอ่าบุญก็กำลังส่งผลแต่เราขาดความรู้อ่ะนะคะจะไปสมัครงานใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องเลือกคนที่มีความรู้มากกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ <coughs> เราก็ต้องแบบเอ่อนะคะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องให้ความสมดุลกันตรงนี้ด้วยนะคะดังนั้นนะคะมู ความรู้นะคะแล้วก็สร้างบุญบารมีนะคะสร้างบุญบารมีนี่ได้ทั้งทุกอย่างเลยนะคะตามศักยภาพแต่ต้องไม่โกงศักยภาพตนเองถ้าพอจะมีทรัพย์บ้างต้องเจือจุนนะคะท่านคนเหมือนเจือจุนคนที่เขาอ่าเหมือนกับเดือดร้อนกว่าเราหรืออะไรเงี้ยแบ่งปันรู้จักมีน้ำใจอะไรเงี้ยบ้างนะคะแบบอย่างเช่นแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าแบบน้องๆแบบพี่มินชอบอุดหนุนแบบน้องๆที่ขายของตามถนนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเออถ้าเกิดเราขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังหน่อยแต่ถ้าเกิดเออเราไปกับครอบครัวอย่างเงี้ยอ่ะก็อุดหนุนของเอ่อของเขาได้อย่างเงี้ยบางทีพี่มินก็ไม่เอาของหรอกนะคะแบบนมเปรี้ยวนมอะไรเงี้ยไม่เอาของหรอกให้ตังค์น้องเขาไปเลยอุดหนุนคุณยายอะไรเงี้ยนะคะต่างๆนานานะคะแบบบางทีมันแบ่งปันบางทีมันไม่ใช่แบบ แค่เรื่องเงินเนี่ยแต่มันเป็นความสุขของเขาแบบมื้อนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยหัดให้สิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างเราไม่ต้องรอรวยนะคะไม่ต้องรอรวยอย่าไปพูดว่ารอรวยก่อนนะคะถึงจะทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ ทำเลยนะคะแต่พยายามทำตามศักยภาพไปก่อนนะคะแล้วเชื่อเถอะว่าการที่เราพยายามทำนะคะไม่ต้องรอทำเลยอะนะคะความพยายามตรงเนี้ยมันจะเปิดให้ศักยภาพของเราอะนะคะในการทำบุญน่ะมันมีมากขึ้นเองค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะอยากทำบุญอะไรก็ได้ทำนะคะขอให้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยตามช่วยเหลือทุกๆท่านนะคะแล้วก็เอ่อนะคะอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะอย่าลืมนะคะสร้างพลังจิตใจสร้างพลังความสุขนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยธรรมะจะจัดสรรเองนะคะครูบาอาจารย์พี่มินชอบใช้คำนี้มากเลยคำว่าธรรมะจัดสรรท่านบอกไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มัน นิยามนี้แหละนะคะธรรมะจัดสรรเองค่ะ